สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราก็จะมาแกะพัสดุนะคะ จากร้านพี่ อะไรสักอย่างลืมแล้วนะคะ คือพี่คนนี้ใส่ดีมาก ร้านนี้นะคะ พี ที Squishy Lover นะคะ นี่นะคะ นี่สแตมส่ง สามสิบเจ็ด บาท เออส่งแบบ อี เอ็ม เอส นะคะ คือบ้านพี่เขาอยู่ใกล้ไงคะ แล้วก็คือ เราอะออกไปโอนตอนกลางคืน มันก็เลยมาส่งวันนี้ไง ไปโอนเมื่อมะรืนนะคะ มะรืนวาน นี่นะคะ ปั๊มสแตม ห้ามิถุนา เอ้ย หกมิถุนา เขาบอกว่าจะถึงเมื่อหกมิถุนา แต่ว่าวันนี้วันที่ห้า กลับมาจากโรงเรียนแล้วคือเขามาส่งตามรถมาเลยนะ อ่า อันนี้นะคะที่อยู่ นี่ต้นรักพวงสมบัตินะคะ คือทุกคนถามปิดทำไมปิดเพราะ เดี๋ยวเขาจะมาอะไรกัน มารีวิวของมาด้วยนะคะ เป็นตัวนี้ น่ารักมาก เป็นกรรไกรนะคะ ซื้อจากโรบินสันนะ แกะอย่างง่ายดาย คือแพ็กเกจมันน่ารักอะแล้วมันก็เล็กด้วย คมนะ โอเค มาแกะกัน คืออันนี้เป็นพัสดุอันแรก คือแบบชอบมากเลยค่ะ โอเค มาตัดกันเลยนะคะ จะตัดยากนิดหน่อยเพราะว่าเขาเล็ก กรรไกรเขาเล็ก คือเราคิดว่าพัสดุมันจะใหญ่กว่านี้ คือมันต้องเล็กแน่เลยอะชาวครีม เราว่าอย่างนั้น เราสั่งเป็นชาวครีมมา คือวันนี้ญาติมาบ้านเยอะ เฮ้ยเก็บซอง เก็บซอง เก็บซองเป็นที่ระลึกดีกว่านะ อันนี้พี่เขาติดเป็นแบบกาวมานะคะ ไม่ได้ติดเดคอเทป ไม่ได้ติด ไม่ได้ติดสกอตเทปใดๆ ทั้งสิ้นกมรสน ดีใจมาก เอ้ยชาวครีมมาแล้วเฮ้ยน่ารัก มันนิ่มกว่าที่คิดนะคะ แล้วมันก็เล็กกว่าที่คิดด้วยอ่ะ เฮ้ยน่ารักอ่ะ แพ็กเกจยับนิดหน่อยไม่เป็นไร ไม่มี ดี เอฟ ด้วย กระชอกกระชอก ให้มันอยู่ตรงกลางอยากให้มันอยู่ตรงกลาง คือมันเล็กกว่าที่เราคิดนะ สโลอ่ะ เอ้ยสโลอ่ะ คือมันเล็กกว่าที่เราคิดนะคะ คือมันเล็กเท่านี้เองนะ นี่คือมือนะคะ เฮ้ย คือเราเห็นรูปแล้วมันใหญ่อะ เออ แต่ไม่คิดว่ามันจะเล็กอย่างนี้ ไม่เลย แต่ว่าเราก็ชอบอะ ของอะไรเอ่ย The Five Star ดูดูดิ ดูความยับของแพ็กเกจดิ ดิ ยับมากอะ แต่มันก็ไม่ยับขนาดนั้น หรือเพราะไปรษณีย์แบบส่งอันนี้หรือเปล่า ดูความ slow นะคะ ดูความ slow นี่กล้องไม่โฟกัสนะคะ เราสั่งด้านหลังอะ <laughs> ใช้กล้องด้านหลัง slow อะเอ้ยเอ้ยเอ้ย มันใช่เลย มีอันนึงของ Sweet Style เราคิดว่าชาวครีมอะเป็นของ Sweet Style ซะอีก น่ารักอะ ไหนดูดิ ครีมอยู่ไหน โอ้ครีมอยู่นี่นี่เองนะคะ นี่หาครีมเจอแล้ว ครีม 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 ครีมปิ้น ดีใจตรงครีม เวอร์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 เดี๋ยวไปเอา Sweet Style เดี๋ยวเก็บกันใกล้ก่อน เฮ้ยคือดีใจอะ คือออกไปโอนตอนกลางคืนใช่ปะล่ะก็แบบ ไม่คิดว่ามันจะมาวันไหน เดี๋ยวแป๊บนึง โอ้เจ็บขาแผลแตกเลือดออก คือมันตกสะเก็ดอะแล้วมันก็เลือดออก ร้อนอะ เพิ่งกลับมาจากโรงเรียนไม่เห็นหน้าไม่เห็นสภาพ ร้อนมาก อันนี้อยู่ข้างบนด้วยนะ ก็เลยยิ่งร้อนเข้าไปใหญ่ ไม่มาดู ไม่รู้ค่ะ ก็เดี๋ยวเราจะเอาของสวิสไตล์ดูนะแป๊บนึง เอ้ยไม่ใช่ของสวิสไตล์ มาแล้ว คือถ้าไม่ชอบก็ติดตามกันหน่อยเถอะ Choco Eclair คิดว่ามันจะเป็นแบรนด์เดียวกับ Choco Eclair คิดว่ามันจะเป็นของสวิของ Sweet Cafe ไม่ใช่ของ Sweet Style พูดผิด อันนี้เป็นของ ตัวนี้ น่ารักนะคะ ชอบมากเลย ขายดีไหมเนี่ย อยากจะตัดมันออกมา อยากดูว่าเนื้อมันคือเนื้อมันนิ่มอ่ะ เออเนื้อมัน slow อ่ะ <laughs> slow กว่า English Bread อีกนะ จริงนะ คือเราซื้อ English Best มา เอ้ยยังไม่ได้ซื้อดิ ไปบีบของจริงมา อันนี้ slow กว่า English Best อีก อันนี้ไม่ได้ไว้เล็บนะคะ เพราะว่าเปิดเทอมก็เลยตัดเลย โดนบังคับ เออ ไม่อยากโดนตีอะไรอย่างนี้ก็ ก็โอเคนะคะ ก็คือ ดี เอฟ ไม่มี ไม่มี ดี เอฟ เลย แต่แค่แพ็กเกจอยากนิดหน่อย คือเทียบกับ Choco Eclair ถ้าเราเลือกนะคะ เราเลือก sour cream นะคะ เฮ้ย ดีใจมากเลยอะตัวเอง คือเขาดีใจมาก อันนี้ไม่ใช่ ดี เอฟ นะ เห็นปะ จุดๆเนี่ย ตรงเนี้ย มันเป็นเหมือนกับ เป็นผงๆอะไรสักอย่าง นี่คือมันน่ารักนะคะ มี ดี เอฟ ที่แพ็กเกจนะ เป็นตัวนี้ คือแพ็กเกจอะ ดี เอฟ เยอะจริงๆ โดยเฉพาะตรงนี้นะคะ ยับยี่ยี่มาก จะให้ดูนะคะ จะให้ดู ให้ดูใกล้ๆนะคะ เยอะ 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 แต่น่ารักมากนะคะ ชาวครีม ชอบอะชอบชาวครีมมากเลย อ๋อ มันเป็นอย่างนี้แล้ว เราอาจจะสั่งพายชาวหรือไม่ก็โรจิโทส แต่อันนี้น่ารัก โอเค และถ้าเราสั่งพัสดุมานะคะ เราต้องไป ไปกันเลย อันนี้ใช้แท็บแท็บเล็ตถ่ายนะคะ ก็เลยแบบมัวมัวนิดหน่อย ไม่เป็นไรเนาะ คือไม่เป็นไรนะคะ เพราะว่าถ้าภาพมันมัวมัวก็ต้องมีช่วงใส่เข้าไปในคอลเลกชันนะคะ ก็คือไม่รู้จะจัดยังไงดีอะผู้ชาวครีมน่ารักของแท้ คือย่าเราอะไม่ค่อยเชื่อเรื่องการสั่งพัสดุ ว่าย่าเรากลัวแบบเอาของไม่แท้มาให้อะไรอย่างนี้ คือแล้วก็พยายามหา หานะพยายามหาร้านที่ดีที่สุด แล้วนะคะ ก็ของโลกะตึงเป็นปูนนะคะ แต่ว่ามันเห็นชัดมากเลยเพราะว่ามีแป้งอะน้องทำแป้งหกใส่อึจ้ะของร้านนี้ พี ที Squishy Lover นะ จะเป็นแบบแฮมเบอร์เกอร์ นี่ซองเล็กนะคะ คือเขาไม่บอกขนาดซองอะ คือแบบ พี่เขาแบบเอ้ยว่ายังไงเดียว คือเราเพิ่งเคยสั่งของนะคะ ก็ไปกันเลย บ๊ายบาย